เฮ้ย แม่ ดึกแล้วหนูง่วงออกไปนอนก่อนนะ
จ้า
ฝันดีแม่ ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย
รออยู่ข้างบ้าน
อ้าวทำไมไม่ขึ้นมาเดี๋ยวให้ขึ้นมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหาบันไดไม่เจอ จะขึ้นไปแล้วแหละ ว่าไงหนู
มานานเนี่ย
มารอยุงยังกัดจะเป็นไข้เลือดออกไหมเนี่ย
บอกให้ขึ้นมารอตั้งนานแล้วก็ไม่ขึ้นมา
แล้วนี่มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย
แม่ได้อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยแม่แม่ไม่กินหรอกไป
ไม่
ไป
ไม่ฟ้องมันไม่ดีฟ้อง
มันจะดีนะ
ฟ้องถ้าจะมีก็ต้องใส่ถุงยางนะ
โอ้โหแค่แค่ถุงยาง ไม่ใส่หรอกเดี๋ยวไม่มา เรากลับแล้วนะ
ได้ ฮัลโหลถึงบ้านยัง
ถึงแล้ว มึงดูเสื้อเสื้อมึงเลย
โฟ
จ๋า
เขาสงสัยว่าเขาจะท้องอ่ะ
ฮะท้อง
เขาตรวจแล้วมันขึ้นน่ะมันขึ้นสองขีดอ่ะ
เออ ทำไมอ่ะ แปลเด็กออกไป เอาไว้ก็เป็นปัญหาเปล่าๆเชื่อแปลแปลเด็กออก
เขากลัวโฟ
ถ้าไม่เอาออกเราก็เลิกกัน
ทำไงดีอ่ะ บอกแม่ดีป่ะเนี่ย แม่ต้องด่าแน่เลยอ่ะ แม่
จ๋า
หนูไม่ได้จะบอกอ่ะ
ว่า
หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะแม่
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
หนูขอโทษนะแม่
เรื่องอะไร
หนูท้อง
ฮะอะไรนะ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ป้องกันทำไมถึงทำตัวแบบนี้
หนูไม่ได้ตั้งใจแม่
ก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงอะก็ต้องต้องก็ต้องป้องกันสิ
หนูขอโทษ
ผมก็ขอโทษครับ
ถ้าเรื่องมันเกิดแล้ว เราก็ควรรับผิดชอบเขานะ อย่าไปเอาออกนะลูกเดี๋ยวแม่จะช่วยลูกเอง
หนูรักแม่นะ
จ้าแม่ก็รักลูก
ข้อคิดของเรื่องนี้นะคะ ถ้าหากการเรามีแฟนใน เวลาเรียนนะคะ ในช่วงในเวลาที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะเราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน หากเกิดการพลาดพลั้งจนมีเพศสัมพันธ์ ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ ก็ควรช่วยกันป้องกัน หากเกิดพลาดพลั้ง มีการตั้งครรภ์ขึ้นมาฝ่ายชายก็ควรจะรับผิดชอบฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็ควรมีสามัญสำนึกไม่ไปเอาเด็กออกค่ะ ขอบคุณค่ะ